สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพิเศษวันนี้นะคะ วันพิเศษก็คือว่าเราได้นำไม้สวยๆ ไม้โกศลเข้าใหม่ มานำเสนอกันค่ะ สีสวยๆ ทั้งนั้นเลย กับราคาเบาๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ราคาทุกกระถาง สองร้อยห้าสิบ ค่ะ วันนี้ที่เราจะนำเสนอกันนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางกันด้วย ช่วงนี้โกศลรับหน้าหนาวค่ะ สวยรับหน้าหนาว สี สีใบสวยมาก สวยเป็นพิเศษกับช่วงเทศกาลหน้าหนาวนะคะ รับไปได้เลยกระถางแรกขึ้นโชว์นี้ ชื่อว่า เอ่อ เพชรบุษรินนะคะ เพชรบุษรินสีจะแดงๆแบบนี้ แดงเด่นแดงชัดมากเลยค่ะ อีกทั้งพุ่มใหญ่ สองช่อใหญ่ๆกันไปเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รับไปได้เลยจ้า พุ่มถัดมานะคะ คัดไซส์พุ่มใหญ่ๆกันทั้งนั้น พุ่มถัดมานี่คือลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ใบเหลืองแบบนี้นะคะ สวยพุ่มใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารมากดูสิคะ ใหญ่มากๆ แข็งแรงมากๆ รากเดินดีค่ะ เปลี่ยนลงกระถางอื่นได้เลยนะ ลูกไม้ค่ะ กระถางนี้ลูกไม้ใบเหลือง สีสวยค่ะ ส่วนอันนี้มีชื่อว่าเติมซับกลายนะคะ เติมซับกลายกลายได้สวยมากเลยจริงๆค่ะ ดูสิคะ ดู ดูสีของน้องนะคะ ระยิบระยับเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะ เติมซับกลายค่ะ พุ่มใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ใหญ่มาก หมุนให้ดูโดยรอบได้เลยค่ะ เติมซับกลายจ้า ราศีของใครเนี่ย ราศีกรกฎนะคะ โอ้โห ต้องถอยหน่อย ถอยหน่อยนะคะ โชว์น้องให้เต็ม เต็มตัว เต็มความสวย เต็ม <laughs> ทุก ทุกแบบ ทุกด้านของน้องนี่แบบ สีสวยมาก ราศีกรกฎค่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ตามด้วยราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภช่างสวยงามเหลือเกิน ช่วงนี้สวยสวย สีสวยมากเลยค่ะ ความสูงนั้นเป็น เจ็ดสิบ เซนติเมตรน่าจะได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห ราศีเกิดของใครคะ ราศีพฤษภ รับไปได้เลยนะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ โอ้ สวยค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย วันนี้นะคะ ดูสิเนี่ย ท่าเสด็จค่ะ ท่าเสด็จสองช่อใหญ่ๆ สีสวยๆ สวยมากเลย ไม้แต่ละต้นของวันนี้สวยมากเลย สวยมากจริงๆค่ะ เกินคำบรรยายนะคะ ส่วนพุ่มนี้เป็นแม่พันธุ์โดยแท้ค่ะ ชื่อว่ายอดขุนพล ยอดขุนพลพุ่มนี้กัดสีชมพูระเรื่อนะคะ ตัดด้วยสีแดงเข้มค่ะ อีกทั้งอัดแน่นด้วยช่อเต็มไปหมดนะคะ แบบนี้นะคะ นำไปเปลี่ยนลงกระถางอื่นได้เลย น้องสวยมากเลยค่ะ ยอดขุนพลนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือท่าช้างค่ะ ท่าช้างนี่ไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะ วันนี้นำมาฝากกันด้วย หนึ่งกระถางสองช่อแบบนี้สวยๆ สีสวยแล้วค่ะ สีมาแล้วค่ะ ยิ่ง ยิ่งเจอกับอากาศหนาวๆนี่ยิ่งสวยงามมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้กัดใบสีส้มๆ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ลูกไม้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ไซส์แม่พันธุ์กันทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะ
ลูกไม้ ต้นที่สาม
ลูกไม้ต้นที่สามนะคะ ลูกไม้ต้นที่สามต้นนี้ดู ดูความใหญ่โตมโหฬารของน้องดูสิคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ มีสองยอดใหญ่ๆหลักๆด้วยนะคะ นำไปเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ๆนี่แบบว่าน้องก็จะสวยเด่นขึ้นเป็นสง่าขึ้นได้อีกค่ะ ตั้งโชว์ตรงไหนก็ไม่อายใครนะคะ ลูกไม้ต้นที่สามจ้ะ หากใครสนใจรับก็ทักแชทหรือว่าโทรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ ค่ะ รับน้องๆเหล่านี้ไปเชยชมได้ไปตั้งโชว์ได้ไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ อ่า อันนี้มาอีกนะคะ ทองระยะมีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้น ทองระยะค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ใครไวใครได้นะคะ สำหรับทองระยะกระถางนี้มีสามยอดหลักๆใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ทองระยะกระถางนี้สวยงามมากจริงๆค่ะ ส่วนน้องคนนี้มาด้วยนะคะ น้องนี้มาด้วยออมทอง ออมทองไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้มาด้วยค่ะ นำเสนอกันด้วยเลย พุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไซส์พุ่มแม่พันธุ์ใหญ่ๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขาใหญ่ได้ ได้ในระดับนี้นะ สีเขาจะสวยมากเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบนะคะ ออมทอง ส่วนอันนี้หลักชัยค่ะ ความหมายดีนะคะ นิยมเป็นของขวัญของฝาก หลักชัยก็คือถึง ถึงเส้นชัยถึงหลักชัยนั่น นั่นเองนะคะ เป็นไม้ที่สามารถอยู่แดดได้ด้วยนะคะ หลักชัยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้มีชื่อว่ากริดลายานะคะ ไม้ที่หลายๆคนตามหานำมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หนึ่งกระถางนี้ก็คือกริดลายานะคะ ใครเก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะราคาสูงกว่านี้ แต่วันนี้มาให้กันในราคาพิเศษ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ บางกอก บางกอกนิรมิตนะคะ บางกอกนิรมิตสีดำแดง สีดำแดงพุ่มใหญ่ๆ ไม่เห็นหน้าเราเลยนะ เห็นแต่ต้นไม้นะคะ ไม่เห็นหน้าเราเลย พุ่มใหญ่มาก ช่อใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมุนให้ดูโดยรอบนะคะ สูงมากเลยทีเดียวค่ะ อัดแน่นพุ่มเขาใหญ่มาก กัดสีดำตัดกับสีแดงเลยค่ะ บางกอกนิรมิตนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้พาร่ำรวยค่ะ พาร่ำรวย โอ้ยพุ่มใหญ่ไปไหนเนี่ย พาร่ำรวยดูพุ่มของน้องนะคะ <laughs> พาร่ำรวยกัดสีแล้วค่ะ สีมาแล้ว เดี๋ยวสวย เดี๋ยวสวยเองนะคะ สวยเพิ่มขึ้นในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ พาร่ำรวยจ้า
ปิดท้าย
ปิดท้ายกันด้วยไม้เก่านะคะ ไม้หายากต้นนี้มีชื่อว่าแขกดำ หากใครยังไม่มีก็เก็บเลยนะคะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วด้วย ด้วยความพิเศษ ให้ไปในราคา สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันนี้ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ ทุกกระถางส่งฟรีค่ะ จัดเก็บปลายทางก็ได้ค่ะ วันนี้สวัสดีจ้า